เวลา 9:20 น.วันนี้ที่อาคาร Challenger 1 ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานในพิธีเปิดงานนิทรรศการอุปกรณ์ป้องกันประเทศ 2022 โดยมีพลเอกชัยชาญช้างมงคลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม พลเอกวรเกียรติรัตนานนท์ปลัดกระทรวงกลาโหม พลเรือเอกสมประสงค์นินสมัยผู้บัญชาการทหารเรือพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและคณะนายทหารระดับสูงให้การต้อนรับท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด ผู้สื่อข่าวรายงานด้วยว่าพลเอกประยุทธ์มีสีหน้าเคร่งขรึมและไม่ตอบคำถามสื่อมวลชนที่ถามว่าเป็นอย่างไรสบายดีหรือไม่ ทั้งนี้พลเอก
สวัสดีค่ะ นายกเป็นไงบ้าง
สบายใจไหมครับ
ฝากกำชับรัฐมนตรีช่วงนี้ไหมคะ ในการทำงานค่ะ
ครับ ช่วงนี้สบายใจไหมครับท่าน
ทั้งนี้พลเอกประยุทธ์ได้กล่าวบางช่วงบางตอนระหว่างการกล่าวเปิดงานว่ารู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันนี้ผลสำเร็จจากการจัดงานในครั้งที่ผ่านมาเป็นที่ยอมรับว่างานนิทรรศการอุปกรณ์ป้องกันประเทศเป็นงานที่มีความสำคัญในระดับภูมิภาคเอเชียเป็นนิทรรศการทางทหารที่นำอาวุธยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีด้านความมั่นคงที่ทันสมัยจากนานาประเทศมาจัดแสดงโดยครอบคลุมในมิติต่างๆอย่างครบถ้วน การเข้าร่วมงานของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมผู้บัญชาการเหล่าทัพเจ้าหน้าที่ระดับสูงและคณะผู้แทนจากหลายประเทศรวมถึงผู้ผลิตผู้ประกอบการจากประเทศต่างๆที่ได้นำอาวุธยุทโธปกรณ์และผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับความมั่นคงปลอดภัยและการบรรเทาสาธารณภัยมาร่วมจัดการแสดงก่อให้เกิดประโยชน์ต่อกองทัพไทยและนานาประเทศในภาพรวมเป็นอย่างมาก ในนามของกระทรวงกลาโหมขอขอบคุณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมิตรประเทศเอกอัครราชทูตผู้บัญชาการเหล่าทัพและผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้ให้เกียรติมาร่วมงานและขอขอบคุณผู้ผลิตรวมทั้งผู้ประกอบการจากประเทศต่างๆที่ได้ให้ความสนใจเข้าร่วมแสดงผลิตภัณฑ์ หลังจากนั้นพลเอกประยุทธ์เดินเยี่ยมชมนิทรรศการที่จัดแสดงอย่างตั้งใจและเดินเยี่ยมชมทุกบูธอาทิระบบอาวุธปืนขีปนาวุธรถถังอากาศยานไร้คนขับพาหนะขนส่งเรือระบบดาวเทียมระบบการสื่อสารระบบเทคโนโลยีการป้องกันทางอิเล็กทรอนิกส์ทางไกล ระบบควบคุมการยิง พลเอกประยุทธ์ได้ทดลองขึ้นไปนั่งปืนใหญ่อัตจรล้อยางพร้อมดูอุปกรณ์ภายใน อีกทั้งได้ทดลองยกปืนขนาดยาวและเล็ก ยกปืนยาวขึ้นเล็งและระหว่างการเดินเยี่ยมชมนิทรรศการพลเอกประยุทธ์กล่าวเพียงสั้นๆกับสื่อมวลชนว่า มีกำลังใจดีอยู่แล้ว ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับการออกงานในวันนี้ของพลเอกประยุทธ์ถือเป็นครั้งแรกที่ปรากฏตัวต่อสาธารณชน ภายหลังจากศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เพื่อรอวินิจฉัยการดำรงตำแหน่งนายกครบวาระ 8 ปีเมื่อวันที่ 14 สิงหาคมที่ผ่านมา
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีเพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ